นี่ถ้าคุณเงียบไปจริงๆนะต้องบอกเลยว่าเขากลับมาง้อคุณแน่ค่ะอืมดูจากพลังงานตรงนี้นะต้องบอกเลยเวลาคุณเอาจริงเวลาคุณนิ่งคุณเงียบนะคุณน่ากลัวมากนะและดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเอาจริงๆลึกๆเขาก็กลัวจะเสียคุณไปนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณนิ่งคุณเงียบขึ้นมาจริงๆนะสุดท้ายท้ายสุดดูจากพลังงานตรงนี้ยังไงเขาก็กลับมาง้อคุณค่ะ เพราะดูจากพลังงานตรงนี้นะมีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยเอาจริงๆเบื้องลึกของจิตใจอ่ะเขากลัวเสียคุณไปมากนะแล้วก็มีความแบบ กังวลใจเกี่ยวเรื่องของคุณมากอยู่นะไม่ใช่ว่าจะไม่สนใจอะไรเลยนะไม่ใช่นะกลัวเสียคุณไปอยู่นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณนิ่งเงียบเข้าไปจริงๆเนี่ยคุณเป็นคนที่น่ากลัวมากพอคุณเอาจริงขึ้นมาต้องบอกเลยเขาหงอนะจ๊ะ วายตายแล้วนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยถ้าเกิดคุณนิ่งเงียบไปจริงๆนะเขางอแน่นอนนะเพราะว่าเขากลัวจะเสียคุณไปลึกๆเขาก็กลัวจะเสียคุณไปด้วยขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรอีกเนาะอืม ดูจากพลังงานตรงนี้นะต้องบอกเลย เขากลัวจะเสียคุณไปมากนะ เขากลัวจะเสียคุณไปมากเขาอยากมีคุณอยู่ในชีวิตนะแล้วถ้าเกิดคุณนิ่งเงียบไปจริงๆนะต้องบอกเลยเขาทนไม่ได้หรอกค่ะเขาไม่ไหวเขาไม่ไหว นะมีโอกาสว่ามาง้อขอคืนดีแน่นอนนะคะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ถ้าคุณเงียบไปจริงๆหรือว่าคุณจะปล่อยเขานะเขาไม่ยอมปล่อยคุณหรอกค่ะนะเออเขาไม่ยอมปล่อยคุณหรอกเขามีความรู้สึกว่าแบบกลัวจะเสียคุณไปอ่ะเขาอยากมีคุณอยากผูกพันอยากพันผูกกับคุณอยู่นี่แหละขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยอืมดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขาจะทนไม่ได้แน่นอนมีการ take action แน่ๆนะคะถ้าเกิดว่าบางครั้งบางทีเขานิ่งเงียบไปต้องบอกเลยเขาแค่กำลังหาหนทางหรือคิดหาวิธีที่จะมาง้อคุณอยู่นั่นแหละนะว่าจะง้อยังไงดีให้กลับคืนมาเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ถ้าคุณคุณเงียบไปจริงๆนะเขาทนไม่ได้ทนไม่ได้ take action แน่นอนกลับมาง้อแน่นอนมาตีเนียนแน่นอนบางคนง้อตรงๆหรือว่าง้อบางคนก็จะมาตีเนียนทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะหรือหาทางเข้าหาคุณน่ะเพราะว่าเขาอะ กลัวเสียคุณไปค่ะเขาอดรนทนไม่ได้แน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเงียบไปจริงๆนะต้องบอกเลยเขาง้อคุณแน่เขากลับมาง้อคุณแน่เขาไม่ยอมเสียคุณไปหรอกเพราะว่าเขากลัวจะเสียคุณไปจะตายนะแล้วก็ต้องบอกเลยเขาคิดหาหนทางคิดหาวิธีทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะแบบมาง้อคุณนี่แหละนะคะบางคนก็มีฟอร์มหน่อยก็อาจจะคิดเยอะนิดนึงเพราะว่าฟอร์มจัดบางคนฟอร์มไม่ได้เยอะหรอกก็อาจจะเข้ามาง้อตรงๆเลยนะคะ เพราะอยากจะรักษาคุณไว้ไม่อยากจะเสียคุณไปนะคะแล้วว่าเร็วๆนี้ดูจากพลังงานตรงนี้เขากลับมาง้อคุณแน่ยิ่งถ้าเกิดว่าคุณนิ่งนะต้องบอกเลยเวลาคุณนิ่งคุณน่ากลัวมากเขากลัวเสียคุณไปมากเขากลัวคุณจะหมดใจกลัวคุณไม่รักเขามากๆเพราะนั้นยังไงเขาก็กลับมาง้อคุณอย่างแน่นอนนะคะเออใครรักคำนายอยู่ไหนแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะยินดีด้วยนะ